เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา เอาอย่างนี้เขามีการเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขามีรอบแถลงข่าวขององค์บาก
ครับ
เชื่อไหม5 ปีที่แล้ว ผมและเพื่อนๆนั่งคิดกันเฮ้ยเมืองไทยมันน่าจะมีโชว์อะไรบางอย่าง
ครับ
ที่ไม่เหมือนโชว์ที่เราเห็นทั่วไปอ่ะโชว์เอิ้งเนยเนยลำวงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าชาวต่างชาติโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวในเอเชียเข้ามาเขาอยากเห็นโชว์ที่มันชกต่อยแบบจริงจัง
เล่นจริงเจ็บจริงนะฮะ
ถูกต้องแล้วเราก็เลยนึกถึงเฮ้ยมันน่าจะมีเอาหนังสักเรื่องหนึ่งเนี่ยมาทำเป็นโชว์ไหมแล้วทุกคน
บุญทิ้งไงบุญทิ้งไง
บุญไม่ใช่บุญทิ้งสิและ
บุญทิ้ง
ทิ้งเป็นพระเอก
บุญทิ้ง
บุญทิ้งถูกแล้วถูกแล้วก็คือองค์บาก
บุญทิ้ง ครับ
แต่ในใจเราคิดตอนก่อนนั้นเราคิดเฮ้ยแล้วใครมันจะกล้าทำวะใครมันจะแบบมีวิสัยทัศน์ที่แบบทำอะไรใหม่ๆมารู้อีกทีอ้าวพี่วินิจของเรา
ครับ
Fresh Air
อ
อ๋อื
ได้ partner กับพี่บอยและอีกหลาย
ม
partner ด้วยกันนะครับ
ครับ
ทำโชว์แบบนี้จริงๆ
ครับ
ก็คือเป็นสตันท์โชว์ที่คุณนั่งดูชั่วโมงหนึ่งและโทษนะไม่ได้แค่แบบนั่งดูประวัติศาสตร์ไทยนะฮะ
ครับ
คุณดูสตันท์โชว์1 ชั่วโมงเต็มแบบสู้รัดฟัดเหวี่ยงชกต่อยแบบไม่มีในโลกที่ทำแบบนี้อีกแล้ว
เนาะ
บอกให้เลยว่าก่อนที่ชาวต่างชาติจะมาดูจนรอบเนี่ยเต็ม
ครับ
คนไทยควรจะไปดูตั้งแต่วันที่8หรือ 9เปิดวันไหนนะครับแอร์
นี่ไง
วันที่
วันที่ 10
10 กุมภาพันธ์ที่โชว์ DC นะฮะเอางี้ไหม
ดูสิดูสิ
เราไปกราบขอเข้ามา
เออ
ช่วยมาโชว์นิดนึง
เอาเข้ามาแล้วนี่ไง
ครับ
ว่าสัก
เราอยากดู
โยนเข้าสิโยนเข้า
เออเอาก็ไปชมเลยเขาพร้อมแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
เอาอลังการหน่อยสิอ้น
เอาอลังการหน่อย
เอาพูดอลังการหน่อย
ขอเสียงปรบมือให้กับโชว์ของเราในวันนี้นะคะปรบมือดังๆเลยค่ะปรบมือสิฮะ
แชร์ด้วยนะแชร์ด้วยแชร์ด้วยแชร์ด้วย
ปรบมือสิคะ
แชร์ด้วยแชร์ด้วย
แชร์ด้วย
ต้องปรบมือแล้วค่ะ
เฮ้ยช้างมึงอยู่ไหน นี่ครับ
โอ้
เฮ้ยโคตรมันเลยอ่ะไหนซาวมาสิซาวมาเมื่อกี้
อ่ะซาว
เอามาเอาที
มาหัวดอกครับผม
เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เดี๋ยวอ้อนมาสิอ้อนมาสิ
ไม่เอาไม่เอาที่
เอามาสิเอามาพร้อมพร้อมพร้อม
แก
ช่วยด้วยนะ ว้าย
อย่ามาเฮ้ยซาวล่ะ
เอา sound delay ไปป่ะ
ซาวมาแล้ว1 2 3อ๋อ โอ้
ซาวไม่ได้เปล่า
ไม่ได้ซ้อมกับซาวอย่าว่าซาวสิ
โอ้
อย่าว่าซาว
ขอต้อนรับคุณวินิตคุณตองโปรดิวเซอร์และผู้กำกับคิวบูครับ
เย้และพี่
สวัสดีค่ะ
stunt ด้วยนะครับผมนะฮะ
สวัสดีค่ะ
พี่สตันอยู่ไหนมา
สวัสดีนะครับ
พี่สตัน
ยืนประกอบนิดนึง
มาเลยครับมาเลยครับ
มาเร็วอยากเห็นหน้า
ข้างหลังนี่
มาเลยครับ
โอ้ยพี่วินิตสุดยอดเลยอะทำไมถึงเอาองค์บากมาทำโชว์อะคะอยากรู้ตรงนี้เลย
คุณครับ
เพราะอยาก
ผมว่า
ไม่อยาก
คือคุณอ้นนึกไหมครับว่าปลาฉลามเนี่ยนะครับ
พยายาม
ค่ะ
40 ปีแล้วเนี่ยมันยังตามงับตามกัดเราอยู่เลย
เออ เออ เออ
ตั้งแต่ที่เราเด็กๆใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมว่าภาพยนตร์ที่ในต่างประเทศเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับในฮอลลีวูดเนี่ยพอภาพยนตร์เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็สร้างมูลค่าเพิ่มทำเป็นสวนสนุกทำเป็นความทรงจำที่ต่อเนื่องแล้วก็ทำเงินมหาศาลเรียกนักท่องเที่ยวไปมากมาย
อืม
ครับ
ผมว่าเรายังไม่เห็นภาพยนตร์ไทยเนี่ยนะครับที่มาเติมยอดต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มอีกผมก็เลยมองว่า
ครับ
ภาพยนตร์เรื่ององค์บากเนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่ไปสู่เวทีโลกอย่างจริงจังแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับหลายเรื่องในบ้านเรานะครับในเรื่องวัฒนธรรมเรื่องความศรัทธา
ครับพี่ ครับ
นะครับและเรื่องของศักยภาพของนักแสดงนะครับคุณจาพนมไปสู่เวทีโลกละ
อืม
ใช่
เพราะวันนี้ผมคิดว่าภาพยนตร์เรื่ององค์บากสามารถต่อยอดได้แล้วก็น่าจะเป็นจุดสนใจที่ทำให้นักท่องเที่ยว มาให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องได้เช่นเดียวกันครับ
ดูภาพจาก VTR เนี่ยตอน cast เนี่ย
ครับ
cast คนเข้ามาเนี่ย
ครับ
เราค้นพบไหมว่าคนไทยโคตรเก่งเยอะมากเลย
ผมว่าสตันท์แมนเนี่ยนะครับเป็นวิชาชีพพิเศษนะครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับบุคคลพิเศษที่อยู่เบื้องหลังตลอดเลยนะครับเวลาพระเอกหน้าเท่เนี่ย โฟกัสหรือว่า close up มาปั๊บพระเอกมาเลยแต่จริงๆข้างหลังเนี่ยคือบุคคลเหล่านี้
ใช่ แสดงจริงก็คือพวกพี่เขาเนี่ยแหละ
พวกพี่เขาแสดง
จะฝ่าวงล้อมโดดหนีตีลังกาฝ่าเปลวไฟเป็นสตันท์แมน
พี่วินิตบ้านเราสตันท์แมนเยอะไหมคะ
ผมว่า
อยากรู้อะ
มีมากพอสมควรนะครับ
เขาเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
อันนี้เรื่องนี้ต้องถาม
เก่งๆอะ
ไม่พี่คัดมาจากไหนพี่คัดมาจากไหนรวมถึงคุณบุญทิ้งเนี่ยคุณบุญทิ้งพระเอกของเรื่องเนี่ยพี่คัดหามา
คุณตอง ครับ
เออ
จากไหนครับ
คือในอดีตเนี่ยบ้านเรามือหนึ่งที่สุดก็คงจะเป็นคุณพนาฤทธิไกร
ครับ
ก็คือพ่อของพี่ตอง
ท่าน อ่านเสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นเรื่องของตองกับทีมงานเลยที่
ซึ่งตอน
ค่ะ
ทำหน้าที่นี้
เป็นคนดูเรื่องของท่าเธอต่างๆใช่ไหม
ครับ ใช่ครับก็ออกแบบแล้วก็กำกับด้วยครับ
เออ คือเวลาเราเห็นต่างชาติเนี่ยประเทศอื่นเขามีท่าเธออะไรของเขาเนี่ยใช่ไหมอย่างเช่นจีนญี่ปุ่นเกาหลีของไทยสไตล์เนี่ยมันจะมีภาพหรือว่าท่าแบบไหนที่คนดูแล้วโอ้ยนี่มันคือไทยสไตล์
นะครับ ครับ ผมว่าของคนไทยเนี่ย เพราะว่า เราไม่ได้มีเทคนิค CG เหมือนต่างชาติที่สามารถเอามาถม
อืมอืม อืม
อะไรในหนังได้เยอะๆเราก็เน้นเป็นในเรื่องของความสามารถที่ของสตันท์
ครับ
คนไทยหรือว่านักแสดงนำของแต่ละคนที่เขาสามารถจะดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้
ครับ
ก็ถ้าเป็นสไตล์ของ คนไทยก็จะเน้นแบบว่าเล่นสมจริงสมจังอะไรเงี้ยครับเล่นแบบเรียวๆเป็นแบบว่าธรรมชาติ
เออ เจ็บจริงไหมเจ็บจริงไหม
ให้เห็น
เจ็บจริงอะแหละ
เจ็บทุกวันไหม
เนาะ
แต่เรามีเรื่องของการ safety อยู่ครับ
เจ็บทุกวัน เออ
นี่วู้ดดี้ก่อนเข้ารายการก็เจ็บไปคนหนึ่ง
อ่า
ฮะ
พระเอกเรานะครับ
เอาต้องเปลี่ยนบุญทิ้งเหรอครับ
เอาเหรอ
ใช่
อ่า
ไม่ใช่คนนี้
ครับเมื่อสักครู่นี้จะมีคุณจ้าที่เป็นนักแสดงเราคนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
จ้าอ๋อพี่จ้า
เนี่ยฮะซ้อมที่นี่แหละครับปรากฏว่าพื้นอาจจะลื่นตอนนี้
ว่าไปไหนล่ะฮะ
เออ
เข้าโรงพยาบาลไปเมื่อกี้นี้
อ้าว
แล้วก็กระดูกหัก
โอ
ฮะ
นะครับข้อเท้าหักแล้ว
้ย
ตอนซ้อมเมื่อกี้ก่อน
ก็ เมื่อสักครู่ครับเมื่อสักครู่
ก่อนเข้า
เอานี่เราก็เพิ่งรู้เลย
พี่วูดดี้เราต้องเปลี่ยนพื้นไหมอะ
จริงๆบุญทิ้งเนี่ยมี8คนเข้าใจไหมคุณเล่น
อ๋อ
ครับ
ทุกวันน่ะวันละกี่
ครับ
เออ
รอบครับ
วันหนึ่งเราตั้งไว้ประมาณทัก2รอบ
ดังนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถมีบุญทิ้งคนเดียวนะมันก็วนไปเรื่อยๆแต่ว่าคนที่ไปเขาไม่ได้คาดหวังว่าต้องเป็นคนคนนี้เป็นบุญทิ้งคือ
ถูกต้องครับ
เออ
ขอให้มีองค์ประกอบรวมและมันดูสนุกผมถามคำถาม
ครับ
ไม่ใช่ว่าดู1 ชั่วโมงแล้วก็จะมีสตันแค่10 นาทีนะ
อ๋อไม่ใช่แน่นอนครับ
อยากได้แบบต่อเนื่องเลยมีไหม
รัวฟลืดเลย
เรา
หลัวป่ะ
เต็มไปด้วยแอคชั่นด้วย
ผมเล่าอย่างเงี้ยคุณวู้ดดี้ คือภาพยนตร์เรื่ององค์บากเนี่ยนะครับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเนี่ยใช้เวลาปี2ปี3ปี
เออ ครับ
ครับ
บางเรื่องใช้เวลานานแต่การดูองค์บากไลฟ์เนี่ยเป็นภาพยนตร์สู่เวทีแสดงสดซึ่ง1ชั่วโมงเศษๆเนี่ย
ครับ ครับ
<coughs> เหมือนเราได้ดูภาพยนตร์1เรื่อง
ว้าว
ไม่มี cut ไม่มี take ไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นคุณจะได้รู้เรื่องราวขององค์บากการต่อสู้การ
อืม ครับ
<coughs> เดินทางของภาพยนตร์ใน 1ชั่วโมงเสร็จเส้นเรื่องเนี่ยนะครับตื่นเต้นสนุกเร้าใจเหมือนเราดูภาพยนตร์1เรื่องที่เล่นสดภายใน1ชั่วโมง15นาที
อืม
ครับ
โหระทึกไปเรื่อยๆ
ข่าวล่าสุดอัปเดตในเวยป๋อหรือว่าเว็บจีนต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าคนจีนหรือว่าคนเอเชียตอนนี้กำลังให้ความสนใจที่จะจองมาดูโชว์นี้อยากจะบอกพี่น้องชาวไทยผ่านทางตื่นมาคุยว่า
<coughs> ครับ ครับ
อย่ารอให้มันแน่นเต็มและคุณไม่มีสิทธิ์ก็หรือว่าโอกาสน้อยมากที่จะได้ไปดูโชว์ยิ่งใหญ่ที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย องค์บากจะเริ่มเล่นแล้วที่โชว์ดีซีตรงพระราม 9นะครับเริ่ม 10 กุมภาพันธ์นี้ที่โรงละคร Ultra Arena
ครับ
ครับ
ชื่อที่ตั้งเองมา
ใช่ครับ
ชอบมากเลยชื่อนี้
ชื่อเพราะอ่ะเอออองชาอารีนา
และชั้น 6 ของโชว์ดีซีนะครับซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะฮะวันนี้เรามีมาแจกด้วยเหรอครับ
มีมาแจกในไลฟ์
ใช่ครับ
ตอบคำถามใน
นะคะ
Facebook ของ TMK หรือว่าตื่นมาคุยเท่านั้นในเช้าวันนี้นะครับ เป็นโชว์ที่ต้องไม่พลาดเลยแล้ววันนี้
นี่นะครับ ใช่ไหมครับ
ถามว่าพระเอกในเรื่องนี้เนี่ยนะคะชื่ออะไร
อืม
เอาลองเราดูมีบุญทิ้งบุญเทบุญโทนบุญอะไรก็อยู่ได้ประมาณนี้แหละ
บุญธรรม
คุณ
บุญธรรมประมาณนี้ไปตอบในไลฟ์เราจะมีแจก5ใบนะคะ
นะฮะ
ห้ารางวัล
นะครับ
ใบละ 2 5 รางวัลรางวัลละ2ที่นั่ง
ห้ารางวัล
รู้ไหมว่าเวลาพวกเราชาวไทยคิดโปรเจกต์ระดับโลกให้คนทั้งโลกได้ดูเนี่ยสิ่งที่เราจะภูมิใจมากที่สุดก็คือการที่เราได้มีคนไทยมานั่งอุดหนุนเรามานั่งดูกันเองและนี่ก็บอกให้เลยว่าเป็นอีก
ครับผม
production หนึ่งที่ไม่ได้แค่แบบว่า ทำมาเพื่อแค่ทำสักเดือนแล้วหายไปอันนี้คือตั้งใจทำให้คนทั้งโลกได้มาชมพี่บอยอีกวันหนึ่งผมกินข้าวด้วย
ใช่
ครับ
ครับ
พี่บอยองค์บากพี่บอยเป็น partner ด้วย
ครับ
พี่บอยองค์บากนี่มันยังไง โหที่ ตั้งแต่ทำงานมานะ
นี่พี่บอยเหรอ
พี่บอยพูดอย่างนี้เหรอครับ
อันนี้มัน the best
โอ้
โอ้
the best ดังนั้นถ้าพี่บอยบอกว่า the best เนี่ยคุณต้องดู
ก็คือ
ถูกต้อง
นะครับเช้าวันนี้ขอบคุณทุกคนนะ
ครับผม
ขอบคุณ
ฮะที่มาคุย
ขอบคุณครับ
พี่วูดดี้
ครับ
กับเราด้วย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
โชคดี
ขอบคุณนักแสดง
พี่วูดดี้ขอบคุณ
นะพี่วินิจ
ทุกท่านค่ะ
ครับพี่สตันครับ
เราต้องไปเดี๋ยวเราต้องไปเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ผม
เราต้องไป
ขอบคุณครับ
นะครับ
มา